โอเคครับผมก็สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ ผมก็จะมาเล่น pvp เนาะตอนแรกผมก็ จะมาตะลุยด่านอย่างที่แบบเคยทำนะครับ ตั้งแต่ทองสองทองสามทองเออประมาณนั้น แต่คือผมก็แค่จัดทีมไว้แล้วไง คือหลังจากที่ผมได้เกียร์ฟึบผมก็จะมาเล่นไง แต่แค่ผมตั้งทีมไว้เนี่ย เขาก็มาตีกันยับเลย แล้วตีไม่พอนะ ตีแพ้ผมไง ประเด็นนะตีแพ้พอ พอตีแพ้ฟึบโอ้โห คะแนนก็พุ่งเลยทีเนี้ย คือเนี่ยผมแทบไม่ได้ตีเลยนะ ผมตีนิดเดียวเอง แต่เขาแบบมากันหมดอะเออ ยกมาทั้งตำบลน่ะ <laughs> ผมก็เลยแค่จะมาเล่นนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็คือเราจะอยู่ทองหนึ่งได้หรือเปล่าเนาะ ทีมก็เจอประมาณ เอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูทีมก่อนดีกว่า เออ ว่าทีมที่ผมเล่นมีตัวอะไรบ้างนะครับ แบบ แค่ห้าตัวเลยนะครับ ก็ตัวแรกก็คือบาวช้างนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เลยที่ผมเล่น คือมันดีตรงที่มันยืนได้นะครับ มันแข็ง ส่วนตัวที่สองนี่ก็ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ตัว damage ของทีมเรานั่นเองก็คือไทโยนะครับ นี่เซตก็ประมาณนี้เลย คือ off เกียร์ยังไม่ยังไม่โหดพอนะ แต่ก็ยืนได้แล้วอะ <laughs> ตัวที่สามก็ดาวินชีนะครับ ตัวก๊อปปี้ของเรานั่นเอง พอผมใส่เซตนี้ไปก็ก๊อปติดแทบตลอดนะ มันก็เลยเล่นง่าย ข้างนู้นก็จะตึงๆหน่อยอะเพราะว่าดาวินชีผมก๊อปได้ตลอดไง ตัวที่สี่ก็ที่เราปั้นเลยครับ เอนจิ ตัวนี้มา อืม ก็โหด ก็เล่นได้นะครับ เพราะว่าบาวช้างเราแข็งอยู่เนาะ มันก็เลยเล่นได้ ส่วนตัวที่ห้าก็ บาวไกลทองนะครับ เอาไว้แค่ระยะเอง แต่บาวช้างผมเกียร์มันยังแบบธรรมดาเนาะ เออ แค่เกียร์พวกนี้ไง เดี๋ยวรออนาคตข้างหน้าเราสุ่มแล้วมันก็จะอาจจะโหดกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาหาตี้เล่นดีกว่า เออ ตี้นี้ไหวหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย ผมว่าน่าลองให้ดูเลยว่ะ เออ จัดไปดี เนี่ย เผื่อคนดูแบบ เฮ้ย มันจริงเหรอวะ แค่ห้าตัวนี้มันจะยืน มันจะโหดอะไรขนาดนั้น ดูนะครับ พอผมเล่นปุ๊บ บาวช้างมาแค่ตัวเดียวปุ๊บ เอาละ เอนจิ ผมรวบ ไทโยผมฟัน นะ คือข้อดีของเอนจิที่ผมเล่นมา คือมันสามารถรวบได้ไง พอมันรวบได้ฟึบ คือข้างนู้นต่อให้ยืนยืนไกลอ่ะก็ไม่ไหว เพราะว่ามันรวมมาอยู่จุดเดียว ดาวินชีผมก็ก๊อปมาหมดเลย เห็นปะสังเกตดาวินชีผมนะครับ จะก๊อปติด ติดค่อนข้างบ่อย ใช้คำว่าบ่อยเลย มาหมดอ่ะ มีใครก็ก๊อปมาหมดอ่ะ เออ มีบาวช้างบาวอะไรอะมั่ว <laughs> ก๊อปมั่วนะ ตอนนี้ ใส่ยับเลย คือพูดง่ายๆว่าสภาพทีมแค่นี้ก็เห็นแล้วครับว่าเขาไม่ไหวกับเราเนาะ เออ เพราะว่าบาวช้างผมก็แข็งพอยืนได้นะครับ ไทโยก็ฟันไป ดาวินชีก๊อปอีก เอนจิก็ตัวรวบให้ดาวินชีก๊อป คราวนี้มันก็ภาษีเลยได้นะครับ เห็นไหมทีมแรกก็ชิวๆเนาะ เออ เออ แต่ที่ไม่ได้เห็นผมได้รับเพชรอะไรไม่ใช่นะครับ คือผมได้ไปแล้วเนาะ ได้เพชรไปแล้ว โอ้อันนี้ก็ตึงว่ะ เปลี่ยนเจอบอสมืดผมว่ายิงไม่ไหวว่ะ <laughs> น่าจะโดนบอสมืดสับหมด เออ เฮ้ย แต่ทรงนี้น่าจะได้อยู่นะ เอาจริง เฮ้ย เขาก็ขึ้นมาทองหนึ่งได้เนี่ย ทำไปเล่นไป เราก็เจิมซะหน่อยละกัน คือผมก็เคยขึ้นมาแล้วนะ ทองหนึ่งอ่ะ โดยการเดฟอย่างนี้เนี่ย หลังจากที่ผมได้สุ่มเกียร์มาไง รอบนี้ผมก็เออทำคลิปเลยดีกว่านะครับเออเพื่อแบบชัดเจนเนาะว่าเออเรายืนได้จริงๆนะครับสำหรับท้องหนึ่ง ก็พัดไปเลยเนาะพายุ โอ้ เห็นไหมครับเออคือว่ายืนได้นะสบายสบายด้วยแถมเล่นเองก็สบายด้วยแค่ก๊อปปี้มาก็ก๊อปหมดแล้ว <laughs> ข้างนู้นไม่ไหวบอกเลยว่าข้างนู้นไม่ไหวนะ นี่แป๊บเดียวก็จะพันหกแล้วครับโอ้ เออ คือตัวก็ไม่ได้ไม่ได้โหดขนาดนั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมแค่เกียร์เนี่ยเกียร์ผมดีไงมันก็เล่นเลยเลยเล่นได้เนาะแต่อย่างนี้ผมว่าไม่ไหววะแต่ตัวเขาโหดว่ะ อืม แต่อันนี้มันมีหยุดเกิดอะดิ ผมไม่ค่อยอยากเล่นเลยเพราะว่าตัวละครผมไม่มีการหยุดเกิดอะดิ แต่ก็ อืม เออ แต่เขามีตัวบินเนาะตัวบินเราไม่เล่นเราไม่มีตัวกันบินไงถ้าเรามีตัวกันบินก็น่าเล่นอยู่ โอ้โหอัปเกรดธาตุนี่หนีเลย <laughs> ไม่ไหวอัปเกรดธาตุนี่ไม่ไหวเลยยิ่งบอสมืดมีอัปเกรดธาตุนี่ตายรัวๆเฮ้ยแต่อันนี้เขาก็มีอัศวินหมากรุกว่ะผมว่าไหววะไหวไหว โอเคครับ คือเราจะมาเล่นมั่วไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเราเอาตัวบินมาเราก็โดนอย่างเดียวนี่นะครับมาถึง เอ็น จี ก็รวบแต่รวบไม่โดนอุ้ยข้างนู้นโหดจังวะไปก่อนเลยน้อง โหดเกิน เออ แต่เอาเราไม่ลงดิเอาเราไม่ลงดิโอ้เล็มมาดิเล็มเล็มไอดีหลักผมมาดิตีไปดิเล็มมา เนี่ยนะครับเนี่ยเห็นไหมเอ็นจีมันจะรวบมาหมดเลยอย่างเงี้ยคือคือนี่แหละครับความโกงของเอ็นจีคือถ้ามันได้เล่นน่ะมันมันมันใช้ได้ครับแต่ส่วนมากมันจะไม่ค่อยได้เล่นไงที่เขาไม่ค่อยอยากใช้กัน <laughs> เพราะว่าเจอบาวล็อกหรืออะไรแบบก็ตายหมดแล้วนะครับก็น่าจะชนะเห็นผล แบบธรรมดาไปอืม เรียบร้อย ผ่าแปดซี่เรียบร้อยครับผม อืมประมาณนี้ น่าจะไม่ผิดพลาดเนาะ เออ คือดาวินชีก็นั่นแหละครับ step ที่ผมเคยบอก บาวล็อกยืน damage ไทโยดาวินชีก๊อปมาอีกเอนจิรวบโอ้โห perfect ครับส่วนบาวแสง ล็อก ระยะเนาะเออก็ประมาณนี้ครับให้เห็นประมาณสามตาก็พอแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าเล่นไปเรื่อยๆก็ดูแล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วครับเพราะว่ามีแต่คนเห็นปะเล่นแต่เก้าดาว max กันแล้วอะ เรายังไม่มีไงแต่เกียร์เขาไม่ได้โหดเนาะดูจากแต่ละคนที่เราดูมาของเรามันแบบเกียร์มันเซ็ตเต็มไงมันก็เลยอาจจะเล่นง่ายค่อนข้างง่ายหน่อยนะครับ เนี่ยเห็นไหมโอ้โหดูดิ คือเอาอะไรไม่ไหวเอาอะไรไปเล่นต่อก่อน <laughs> ถ้าเจอเงี้ยแต่ถ้าถามว่ายืนได้ไหมณตอนนี้ผมว่ายืนได้ครับแต่เราไม่รู้ไงว่าหลัง buff หมดอะเอนจิมันจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวก็ต้องไปรอดูอีกทีนะครับโอ้โหดูดิแต่ละคงแต่ละตรงแต่ละตัว power max โอ้โห แต่เกียร์เห็นไหมเกียร์เขาแบบธรรมดาอยู่ไงแต่ละคนก็นะครับก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยไปรอ re-rank นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นระยะเวลาต้องเจ็ดเดือนแล้วนะครับที่เราเกือบเจ็ดเดือนดีกว่า เพราะว่าเราก็เพิ่งเล่นมา เนาะ ใช้คำว่าเพิ่งเล่นหรอไม่ได้เพิ่งเล่นหรอกเล่นมานานแล้ว <laughs> ในการหาเกียร์พวกนี้แล้วก็ใส่ของได้นะครับมันก็เลยทำให้แบบให้เราสามารถมายืนมายืนอยู่โกหนึ่งได้นะครับในระยะเวลาประมาณเจ็ดเดือนเนาะ แต่ถ้าผมเล่นเลยก็ถึงหกเดือนนะเอาจริงเพราะว่าสุ่มได้เกียร์เลยไง โอเคครับวันนี้เราก็มาดูกันนะครับว่าเราสามารถยืนทองหนึ่งได้หรือเปล่า เออก็มาลุ้นกันนะครับสำหรับเซตนี้ที่ผมเล่นมา อืม ปึ๊บอ่าถือว่ายืนได้นะครับหลังจากนี้เราก็ จะได้อย่างน้อยเดือนละสี่ร้อยเพชรละเออ ในที่สุดก็ ยืนได้สักทีท้องหนึ่งก็ใช้เวลาเกือบเจ็ดเดือนเลยเนี่ยเอาทำไปเล่นไป แต่ช่วงนี้เกียร์มันเกียร์ที่ผมมีมันก็เยอะไง อ่ะเป็นไงแป๊บเดียว <laughs> ดูแป๊บเดียวดิมีที่คนมารุมตีเพราะคิดว่าไก่อ่ะแต่เขาไม่ได้แต่เขาแบบเกียร์ผมมันก็โหดไง เออไม่ต้องเล่นอ่ะคือพูดง่ายๆไม่ต้องเล่นเลยขึ้นเองเออ <laughs> คือเอาเรื่องจัดนะเซตที่ผมเล่นเนี่ย คือตอนนี้เกียร์มันเยอะแล้วครับขาดแค่ตัวละครเองเท่านั้นเองนะครับในการที่เราจะ ไปแรงเพชรนะแต่ผมว่าน่าจะรอบนี้น่าจะอยู่โกหนึ่งนานเนี่ย จนกว่าจะแรงเพชรก็โอ้โหสักพักแหละผมว่าน่าจะหลายเดือนอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตนี้ที่เราเล่นมาก็สามารถที่จะยืนโกหนึ่งได้แล้วนะครับก็ เอ้ยผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ